พาคุณผู้ชมเข้าวัดกันบ้างครับ เพราะว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ฝากมาประชาสัมพันธ์อยากให้ติดตามคนคนหนึ่งครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอาสาเข้าไปทำความสะอาดในกุฏิให้ที่วัด ปรากฏว่าพอช่วงจังหวะที่ คล้อยคนครับ ไม่มีคนอาศัยจังหวะนี้ปลอดคนเนี่ยฮะ ไปฉกเอาเงินจากพุ่มผ้าป่าต้นผ้าป่าไป 5,000 บาทครับ เหลือติดอยู่ที่ต้นผ้าป่า 120 กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ในกุฏิพ่อท่านแดงจันทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโทตรีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จับภาพทั้งหมดไว้ได้ ขณะที่ผู้หญิง3คนครับ เข้ามากราบไหว้พระ จากนั้นพอเดินออกไป ก็มีผู้หญิงสวมเสื้อแบบมีฮู้ดมีหมวกนะครับ เดินเข้ามากวาดกุฏิกวาดไปกวาดมา ปรากฏว่าพอปลอดคนเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
ก็ทำทีไปนั่งไหว้พระอยู่หน้าองค์พระก่อนที่จะกระเถิบตัวเข้าไปหน้ากองผ้าป่า สุดท้ายไปเลือกดึงเงินออกมาครับ
อืม
เหตุการณ์นี้วงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมด เกิดเหตุ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางเจ้าอาวาสวัดโทตรีครับ พระอธิการสมใจมหานาโม ท่านเล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ยขโมยเงินในพุ่มผ้าป่าไป 5,000 บาทนะครับ แล้วเหลือเงินติดอยู่ในพุ่มผ้าป่าเนี่ย120 บาท หลังจากเกิดเหตุก็ไปแจ้งความไว้แล้วครับ ที่สภ.นพิตำแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
โอ้ไปขอพรเอ๊ะหรือว่าไปขอเงิน ไปขอนะคะท่านขาแล้วก็ไปหยิบเงินเลย
หยิบไปเลยเงี้ยเหรอ
ใครอนุญาต
อย่างเงี้ยเหรอ ท่านอยู่เฉยๆไงท่านไม่ปฏิเสธ
อ๋อ
พระพุทธรูป
นี่ฮะต้องให้ตำรวจจัดการ
ค่ะแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนนะคะ